ครับผมแมนรถไถซิ่งครับผม พอกับทีมงานอาโนฟาร์มนะครับเชียร์ดาอุมครับผมวันนี้เป็นออกรถใหม่นะครับ
อยากบอกอยู่ของใหม่
เป็นออกรถใหม่นะครับใหม่ๆเลย
ของใหม่ มันต้องลอง
มาส้มรถใหม่เพิ่นนะครับ นะ เพิ่งมาเมื่อนี้นะครับสดๆร้อนๆบายเบิ่งเครื่องยังร้อนๆเลยนี่
ฮ้อนแหละ
ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม รับรองน้ำมัน บี ยี่สิบ ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมรถใหม่แท้ๆเลย นี่ครับของเดิม เป็นสี่สิบเจ็ดตัวแรงนะครับ เสียหยังมันก็ครับคันนี้
ใส่สปริงครับใส่สปริง
มันบ่แห้งบ่รถใหม่
มันอยากใส่มันอยากแห้งก็รถนะ
คนอยากแห้งก็รถ
แม่น
โอ้ยมันสิอยู่บ่ล่ะ
คันนี้มันยังอยู่นี่คัน
ครับ
รถมันอยากแห้งก็รถนะ บอกอยู่
ซื้อรถไถมีแต่ใดกับใดครับผมรถไถ ของแต่งเพิ่นเมืองรถมื้อนี้ก็เพิ่นว่าเบิดจักบาทก็ได้ของแต่ง
ของแต่งเบิดหกเจ็ดพันล่ะครับ
โอ้โหเบิดหลาย
ท่านได้ขนมา
ครับท่อสิ่งเพิ่น เพิ่นว่าท่อวีดอยู่ว่าซั่น มันมีเทอร์โบก็วีดได้ว่าซั่นว่า
แหม แรงที่เรา
เดิมเดิมทุกจุดครับผม
เดิมทุกจุด ฮ้อน
ครับนี่นะครับเพิ่นว่าสิลองใส่สปริง ตัวไหนครับ ไอ้สปริงบาบ ครับผม จัดไปครับรอบสี่ปัญหานะครับ เจริญชัยคูปตะสาขาโพนทองครับ เดี๋ยวให้
ของแต่ง
เสียดาโอมเพิ่นกำลังขนของมาแต่งครับ
อืม เบิ้งของแต่ง
แต่ของแต่งรถพระท่านมาซื้อไปทาแล้วดิ
สี่เนี่ยเป็นเดือนสี่เป็นอาทิตย์
อาจจะได้ลงมือเลยป่ะครับนี่ เอ๊ะ
หมอ
โอ้ อันนี้เอามาเฉือดแต่บัตร
แย่ว่ะ
นี่ครับนี่กัด สปริงซิ่งครับผมคันนี้ก็ได้ สี่สิบเจ็ดตัวแรง หาเงินได้หลายล้านแล้วเลยคันนี้
ไป สุดยอดเลยครับ
นี่ก็เครื่องมันครับของ ที เอ็น ที นะครับผม
ครับ เออ
นี่ก็ลอตเตอรี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เส้น เมตรแปดสิบสาม ไมกิ๊กครับ เราจะมาใส่สปริงกันครับบัดนี้ไอ้เอาไปแจกมาไหม
มือแรงเดี๋ยวลงมาดิ
ฮะ
เดี๋ยวลงมามือแรง
ลงมาแรงนี่แหละ ระดับอาโนฟาร์มเนาะบ่ได้ได้เบิ่งไว้รถ ขาแรงประจำ
ต้องแรงรถต้องแรงครับ เบอร์สิบสามบ่แม่
กาฬสินธุ์
รถไม่แรงชื่อเสียงต้องมาก่อน
หัวแต้มสียังมาทันเบิดอยู่ติ
ไม่ไม่ สิบสี่บ่แม่นหรือสิบสาม
สิบสองสิบสิบเอ็ดได้
สิบสองดิ
เครื่องมือกัน บ่ทันพร้อมปานใดติ
บ่ทันได้พร้อมครับ ผมรีวิวคัน
เสียงรถผู้ใด
รถเรียพร้อม
ฟอร์ดบ่ เด็กกิ๊กครับยังบ่ทันกลับหรอกยางโอตานิ สิบสามจุดหกยี่สิบหกนะครับผม เอช พี ครับผม ผ่านเฮฟวี่ ยี่สิบสี่
ตัว
คูณหกนะครับ ใหม่ๆใหม่ๆ นี่ครับรถหาเงินหาคำเพิ่น เพิ่นว่าดีกว่าซื้อรถยนต์ว่าซั่นนะ
โอ้ยก็ดีอยู่ว่ะเนาะ แม่นตัวเดียวด้วยตัวนี้
แม่น
แม่นตัวเดียวด้วยตัวนี้ คือดีเลย
ครับเริ่มทำการแสดง ฮัลโหล อาจจะเป็นยังหาเครื่องมือให้บ่
เออ ท้ายอีกบ่ตอนเฮ็ดอะไร
ตายแล้วเนาะ ไม่ได้ละ
เอายังไง เบอร์สิบ
เอาคีบมาปลดนี่นะ นี่นะครับ ไม่กิ๊กเลยบ่ได้ตัว ใหม่ๆเฉือดใหม่ๆเลย หนึ่งจุดหนึ่งชั่วโมง ขออยากตั้งกระเป๋าก่อนครับผม เราจิมาทำการใส่สปริงให้เบิ่งนะครับ เอาพามีทิชชู่มาให้มาทำไง
เออ ทีมดำแดงไหม เช็ดชั่ว
แม่นเอามันเดือดเสร็จ เอาครีมมาไว้ทาน คีบมัน เดี๋ยว
ได้บ่
แต่เยอะแต่มันยาว
เอาได้อีก เช็ดชั่วมันบ่
แม่นครับ เอาแบบมันอยู่ในประกันไหม โอ้ ขออนุญาต ฮะ ขออนุญาตทำการแสดงสักครู่นะครับ จะให้เสียอุปใส่ ยอมเพิ่มการใช้สปริงนะครับของผม แต่ว่านี่จะสีเห็ดให้มันเนียนๆนะครับ การตอนนอนตอนนั้นเพื่อ การอยู่ในประกันของมัน แต่มันสิ เสี่ยง มือนี้มือเมาครับผมเสียดายเพราะว่าล่องแรงบางเดียวได้รอบสองพันแปดว่าซั่นครับบ่สะใจ จัดสี่พันห้าเลยครับ ผ่านไหม อ๋อต้อง อยู่ใน ระบบศูนย์นะ อันนี้ถอดไปเลย ไม่งั้นหรอกงั้นมันต้องตั้งไหม
เรามักผัวเขา มีบอกผู้มักผัวเขาอยู่เนี่ยนะ เรามักผัวเขา ก็เหงา เห็นยืนรอ ถูกเศร้า คำ แม่งามคำเจ้าผู้งามบ่แพ้
ตัวแรก ตัวนี้เขาก็เฮ็ดให้มันเนียนๆแหน่จักหน่อยครับเขาก็บ่ได้สังเกตแล้ว
มันบ่เสียอันกับเครื่องมัน
บ่ครับผม
เพราะพวกนี้มันเป็นรถแห้งขึ้นดี
มันเป็นรถรอบจัดครับตัวนี้
แต่ว่ารอบนี่แหละทางแข็งก็คือรอบเสียงนี่มันเป็น
อืมแน่นแท้
ใหม่ๆเนาะ
ยันสีมันหลอกเลย ยันรถไม่เบิ้นสีหลอก
สร้างแมน
ราคามิตร ราคาเป็นมิตรนะเฮ็ดเป็นมิจฉาชีพ
อืม
ช่วงนี้ก็ส่วนหลายช่องนี่ช่องเป็นใบ ช่องเกือกนะ บ่ค่อยเว้าช่อง YouTube เพิ่น
เออ บ่ค่อยพาก
เนี่ยบ่ค่อยพากเน้น
อืม เออ
เน้นเบิ่ง
อืม
ให้ผู้เบิ่งเขาพากเอา ส่วนหลายเจ้าของช่องบ่ค่อยเว้า
ครับ มาพี่
ช่อง YouTube ช่วงนี้ก็สิเป็นช่องเกือกแรงหน่อยบ่ค่อยได้อัปเดต
เดี๋ยวกระดาษที่โพดนี่แม่น
ฮะ
ว่าที่โพด
ขั้นแรกของการใส่เลยล่ะสปริงเนี่ยที่ ชั่วโมงไหนที่สุดเลย กันแม่นศูนย์เห็นกะ บ่ต้องฮู้ดอกว่ารถอยู่ไส ตัวแรก มองรับพันพุ่นแล้วครับ แม่นครับ
ผู้ใดโทรมาแม่นบัดนี้
เออ
P R A Y O O
โอ้
เมียบ่
บ่ ใหญ่ บ่รับเลยจังรับ
บ่กลับบ่นี่เรื่องใด
เป็นอะไรนั่นอยู่ครับ
ไปถามเลยของพ่อไปนั่นรถไป นี่พวกมาแต่งไว้ไว้
มีบอกใบ บอกมากัน